เรียนท่านคณะกรรมการ กระผมนายยุทธพงษ์แสนลุน ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม ในวันนี้กระผมจะมาอ่านบทเสภา สามัคคีเสวก ตอนสามัคคีเสวก ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ประการหนึ่งพึงคิด ในจิตมั่น ว่าทรงทานเหมือนบิดา บังเกิดห่วง ควรเคารพยำเยง และเกรงกลัว ประโยชน์ตัวนึกน้อย น้อยจะดี ควรนึกว่าบรรดา ข้าพระบาท ล้วนเป็นราชบริพารพระทรงสี เหมือนลูกเรืออยู่ในกลาง วางวารี จำต้องมีมิตรจิต สนิทกัน แม้ลูกเรือเชื่อถือผู้เป็นนาย ต้องมุ่งหมายช่วยแรง โดยแข็งขัน คอยตั้งใจ ฟังบังคับ กับปิตัน นาวานั้น จึงจะรอดตลอดทะเล แม้ลูกเรืออวดดี มีทิฏฐิ และเริ่มริเชโก ยุ่งโยเซง เมื่อคลื่นลมแรงจัด ซัดโซเซ เรือจะเฮ ล่มระยำความ ไป แม้ต่างคนต่างเทียง เกี่ยงแก่งแย่ง นายเรือจะเอาแรง มาแต่ไหน แม้ไม่ถือเคร่งคง ตรงวินัย เมื่อถึงคราวพายุใหญ่ จะครวญคราง นายจะสั่งสิ่งใด ไม่เข้าจิต จะต้องติดตันใจ ให้ขาดขวาง จะยุ่งแล้วยุ่งเล่า ไม่เข้าทาง เรือก็คงอับปาง กลางสาคร ถึงเสวีที่เป็นข้า ฝ่าพระบาท ไม่ควรขาดความสมัคร สโมสร ในพระราชสำนักพระภูธร เหมือนเรือแล่นสาครสมุทรไทย เหล่าเสวก ตกที่กลาสี ควรคิดถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่ รักษาตนเคร่งคง ตรงวินัย สมานใจ จงรัก พระจักรี ไม่ควรเลือกที่รัก มักที่ชัง สามัคคีเป็นกำลัง พลังสี ควรปรองดองในหมู่ ราชเสวี ให้สมที่ ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียว
จริงเหรอ